เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน กำหนดให้เส้นลวดมีค่าโมดูลัสของยังเท่ากับ2คูณ10กำลัง11 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ เมื่อแขวนวัตถุมวล m ที่ปลายลวดเส้นนี้นะครับ ลวดจะยืดออก 0.1% ของความยาวเดิม นะครับ ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางของลวดเท่ากับ 0.5 มิลลิเมตร ถามว่ามวล m จะมีค่าเท่าใดนะ ในหน่วยกิโลกรัมนะครับ ก็คือยังไง มีลวดอยู่เส้นหนึ่ง ลวดเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางของมันเนี่ยนะครับ เป็นเท่าไหร่ 0.5 นะครับ 0.5 มิลลิเมตร นะครับ 0.5 มิลลิเมตรก็เปลี่ยนเป็นเมตรได้เป็น 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 3 เมตร โอเคนะ ทีนี้ ลวดเส้นนี้แขวนมวล นะมวล m แล้วก็ลวดก็ยืดออก จากความยาวเดิม 0.1% นะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะ มีค่าโมดูลัสของยังเป็น2คูณ10กำลัง11 ถามว่ามวล m ตรงนี้จะต้องเป็นเท่าไหร่นะข้อนี้เริ่มยังไงดีครับ ก็เริ่มจากสูตรนี้เลยครับ สมการนี้ y เท่ากับF ค่าโมดูลัสของยังนะหาได้จาก f ส่วน a แล้วก็เดลต้า l ส่วน l 0นะเริ่มอย่างนี้ โดยแต่ละตัวโจทย์บอกอะไรมาบ้างนะตัวแปรแต่ละตัว y ในที่นี้ก็คือ 2 นะครับ จุด0คูณ10กำลัง11นะ f คืออะไรครับนะ f เนี่ยก็ ลวดเนี่ยโดน แขวนมวล m มันก็จะมีแรงโน้มถ่วงกระทำ นะฉะนั้น F เนี่ยก็มีแรงโน้มถ่วงกระทำเป็น mg ถูกไหม งั้น F ของเราก็เป็น mg นะครับ g ก็คือ 9.8 นะ9.8 อ่ะ อะไรอีก a คืออะไรนะครับA เนี่ยก็หาได้จากพื้นที่หน้าตัดของลวดนะซึ่งเป็นวงกลมก็หาได้จากพาย r กำลังสองR คืออะไร R คือโจทย์บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมา 0.5 เนี่ย งั้น R ก็เท่ากับ 0.5 ส่วน 2 นะเปลี่ยนหน่วยเซนเป็นหน่วยมิลเป็นเมตรก็คูณ 10กำลังลบ3นะงั้นก็ R ก็เป็น 0.5 ส่วน 2 คูณ 10กำลังลบ3แล้วก็ยกกำลัง2นะครับ นี่เขียนอย่างนี้นะ a ก็เท่ากับพายคูณด้วย 0.5 หาร 2 ก็ 0.25 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 3 แล้วก็ไปยกกำลัง 2 อีกรอบหนึ่ง นะ อันนี้ a แล้วก็อะไรอีก นะ โจทย์บอกมาว่าลวดยืดออก 1% นะจากความยาวเดิม คำว่าลวดยืดออก 1% จากความยาวเดิมเนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเราเอาลวดที่ยืดออก มาหารด้วยความยาวเดิม แล้วคูณ100มันจะต้องเท่ากับไม่ใช่ 1% 0.1% นี่คือคำที่โจทย์บอกว่าลวดยืดออก 0.1% คือความหมายอย่างนี้ เอาลวดที่ยืดออกหารด้วยลวดเดิมความยาวลวดเดิมคูณ100จะได้ 0.1 นะครับก็หมายความว่าไงครับถ้าเราย้าย100ไปหารเราก็จะได้เดลต้า L ส่วน L 0เนี่ยเท่ากับ 0.1 ส่วน100งั้นเดลต้า L ส่วน L 0ก็เท่ากับ 0.1 ส่วน100ก็ 0.001 นั่นเอง เอาละที่เหลือเราก็จัดการแทนค่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า y ด้วย2คูณ10กำลัง11 f เราก็แทนด้วยอะไรครับ 9.8 m นะ f a ก็แทนด้วย นะพาย 0.25 คูณ 10 กำลังลบ 3 แล้วก็กำลัง 2หารด้วยอะไรหารด้วยเดลต้า L ส่วน L เดลต้า L ส่วน L ทั้งก้อนเนี้ยนะ แทนด้วย 0.01 ได้เลยเห็นไหมเดลต้า L ส่วน L มันได้ 0.01 001 งั้นทั้งก้อนนี้ทั้งหมดนะแทนด้วย 0.001 ได้เลยนะรวบทั้งก้อนแทนเลขตัวเดียวเลยนะครับจากโจทย์ที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ นะทีนี้เราก็แก้สมการหา m นะครับทำไงครับก็ย้าย 0.01 ไปคูณ นะก็จะได้เป็น2คูณ10กำลัง11นะแล้วก็ย้าย 0.001 เนี่ยมาคูณ ฝั่งขวามือก็มี 9.8 m ส่วนด้วยพายแล้วก็ 0.25 คูณ 10 กำลังลบ 3 แล้วก็กำลัง 2 อย่างนี้ครับ แล้วก็ย้ายไปคูณถูกไหมเอาพาย คูณ 0.25 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนี่ยกำลัง 2 เนี่ยย้ายไปคูณแล้วก็ย้าย 9.8 มาหารสุดท้ายจะได้เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ย้ายมาคูณ พาย 0.2 คูณ 10 กำลังลบ 3 กำลัง 2 9.8 ก็ย้ายมาหาร ก็เท่ากับ m ที่เหลือก็คิดเลขออกมาครับได้ m เป็นเท่าไหร่ นะลองคิดเลขมานิดนึงกดเครื่องคิดเลขไปเลย นะครับ2คูณ10 กำลัง 11คูณ 0.001 คูณพาย คูณ 0.2 ยกกำลัง 0.25 นะไม่ใช่ 0.2 0.25 นะ 0.25 นะครับ นั้นคูณ 0.25 2 ครั้ง โอเค แล้วก็คูณ 10 กำลังลบ 3 เจอกำลัง 2 ก็กลายเป็น 10 กำลังลบ 6 นะ แล้วก็หารด้วย 9.8 ได้เป็น 4.00 นะครับ 7 นะ ก็เป็น 4.00 บดิ นะครับ 4.0 นะกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบเท่าไหร่ครับมวล m ก็เป็น 4 นะ มวล m มีค่า นะ 4 กิโลกรัม โอเคนะก็เป็น 4 โลนะครับ